สวัสดีครับทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นต้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม ช่วงนี้ผมไม่มี ไม่ค่อยมีเวลาว่าง ลงคลิปนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูนะครับ วิธี ล้าง นี่ครับ ล้างคาบูครับคาบูเครื่อง เครื่อง เลื่อยนะครับ นี่ครับเลื่อยยนต์นะครับ อันนี้ผมถอด แกะทำความสะอาดนะครับ นี่ครับสกปรกมาก จะพามาดูนะครับ วิธีล้างยังไงนะครับ ครับผม นี่นะครับสกปรกครับ ถ่ายคนเดียวนะครับ เพราะว่าจะลำบากนิดนึงครับ ไม่มีคนถ่ายให้นะ เครื่องตัวนี้ยังไม่เคยแกะนะครับ ผมจะแนะนำนะครับ ถ้า บางคนที่ใคร ที่ยังไม่ไม่รู้จริงนะครับ ก็ ไม่ควรแนะนำให้ถอดนะครับ ใครที่ไม่รู้นะ ใครที่กำลังหัดกำลังจะทำนะครับทำเองก็ ถอดด้วยความระมัดระวังนะครับ แกะด้วยความระมัดระวัง เพราะว่า คาบู เครื่องพวกนี้นะครับ จะเปราะบางครับ เปราะบางยังไงนะครับ เพราะว่า มัน มันจะ รวนง่ายนะครับ คือ ถ้าเราหมุน ตั้งนะครับ ตั้งผิดแค่นิดเดียวนะครับ มันก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ เครื่องของเราก็จะ รวนนะครับ นี่ครับ เราแกะมาก็จะเจอเนี่ยครับ ผ้าปั๊มนะครับ ผ้าปั๊มน้ำมันครับ เราต้องดูนะครับ ผ้าปั๊มตัวนี้จะแข็งไหม ตัวนี้ไม่แข็งนะครับ ถ้าผ้าปั๊มตัวนี้แข็งเราก็ควรจะเปลี่ยนนะครับ อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ จะล้างเฉยๆครับ ไม่ต้องเปลี่ยน นี่ครับ แกะออกมา ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดนมหนูนะครับ นี่ครับ ชุดนมหนู ผมจะแกะแค่นี้นะครับ ส่วนเจ้าข้างนี้ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกรองนะครับกรองเศษ ตัวนี้คือ เขาเรียก ภาษาช่างก็แผ่นไดอะเฟรมนะครับ ครับก็แค่นี้ครับ เดี๋ยวเรามาล้างกันดีกว่า ผมจะไม่เป่าลมนะครับ ถ้าใครเป่าลมก็ ดูดีๆนะครับ ดูดีๆนะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนมันจะเล็กมาก มันอาจจะหายได้นะครับ เครื่องเครื่องครับไม่ตรงนี้ ออกมา ดีล่างไปผมทันครับ ถ้าเราเปลี่ยนชุดข้างในนะครับ แผ่นไดอะเฟรมตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับถ้าเปลี่ยน เราไปซื้อมาก็ได้ทั้งชุดนะเอามาเปลี่ยนนะครับ นี่ครับ นะครับ เรียบร้อยครับ ตัวนี้นะครับ คาบูมันจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ อันนี้ข้างบนนี่ข้างล่างนะครับ นี่ข้างล่างนี่ข้างบน เราตั้งนะครับ ตัวนี้จะเป็น อากาศ นี่ครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นอากาศ ตัวนี้จะเป็นน้ำมันนะครับ นี่ครับ ตัว L เป็นน้ำมันนะครับ เห็นไหมครับ ตัว L เป็นน้ำมัน ตัว H จะเป็นอากาศนะครับ เวลาเราตั้งนะครับ ผมจะบอก เราต้องขัน เอาไขควงแบนนะครับ ในกรณีที่เราถอดออกมาล้างนะครับ เราใส่เข้าไป ขันเข้าไปให้สุดเลยครับ เราหมุนเลยเนี่ยครับ หมุนไปให้มันสุดข้างในเลยนะครับ สุดข้างใน แล้วก็ขันออกมา อย่างละรอบครึ่งนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ อย่างละรอบครึ่งครับ แล้วก็ประกอบเข้าเครื่องนะครับ ประกอบเข้าเครื่องนะครับ เวลาเราสตาร์ทนะครับ อย่างละรอบครึ่งนะ เวลา ประกอบเข้าตามเดิมนะครับ ถ้าใครไม่รู้ผมแนะนำให้ไปหาช่างนะครับ เพราะว่าเครื่องพวกนี้มันจะ เครื่องพวกนี้มันจะรวนง่ายนะครับ ถ้าตั้งผิดเมื่อไรมันก็ไม่ติดเลย นี่ครับ มันก็ใกล้ๆ อีกไม่นานมันก็จะแข็งนะครับนี่แต่มันยังใช้ได้ เรียบร้อยครับ ตัวนี้จะเป็นตัวดูดน้ำมันนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายน้ำมันเข้าครับ นี่ครับ เครื่องผมแกะทำความสะอาดนะครับ ถามว่าผมจะทำความสะอาดยังไงนะครับ ผมเอา เอา เครื่องฉีดน้ำนะครับ ฉีดเลยครับ ฉีดไปเลย ไม่มีปัญหานะครับ ฉีดเลย เครื่องอัดฉีดนะ ผมเอาเครื่องอัดฉีดฉีดไปเลยครับ ไม่มีปัญหานะครับ นี่นะครับ ตัวนี้คือสายน้ำมันนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้คือสายดูดนะครับ ดูดน้ำมัน นี่ครับ ใส่กลับตามเดิมนะครับ อ๋อ อย่าลืมเกาะตัวคันเร่งนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่คือตัวเร่งนะครับ เรามาลองดูดีกว่าครับว่าจะติดไหม วิธีสตาร์ทนะครับ เครื่องมันเย็นอย่างนี้ ดึงโช้คครับตัวนี้โช้คดึงผมหักครับ นี่ครับ เปิดสวิตช์ขึ้น อ้าว สปริงไปแล้ว นะครับมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ นะครับ ปัญหาเกิดขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ไปตามเพราะเพียงน้องนางเปิดใจอ้ายแน่อยากเป็นลูกเคย